สวัสดีครับ มากินมันทอด ก็แก่แบบเผา เพื่อทักมาวะ
ประหยัดทองโคสี
ตายเหนียวเรา เชื่อมเน็ต รีวิว KFC นะครับ มันทอดครับ โฆษณาต้องเข้าแล้วนะครับ โฆษณาต้องเข้าแล้ว คนให้ติดตามนะครับติดตาม ช่องบ่าวเมืองขอนคนขอนแก่น YouTube นะ
นี่
หรือ Facebook แฟนเพจก็บ่าวเมืองขอนเหมือนกัน คนขอนแก่น เชื่อมเน็ตเนาะ อ๋อ เรื่องรีวิวเขาเลยอร่อยมันแซ่บถูกสแตนดาร์ด มันไม่ใส่เกลือเนี่ย มันใส่อยู่เนาะ
ไปก็ไป
ของ KFC มันจะทอดอยู่ประมาณ 4 นาที มันทอด เป็นไฟ
แซ่บเลยอยากกินอาหารมันทอด
เป็นไฟ เป็นไฟ บอกภาษาไทยไม่คล่องนะ
มันทอด
อ๋อ โฆษณาถือว่าของนะ
ตอนนี้ดีกับซีมุ่งยังเห็นเลยนี่
เดี๋ยวเราเชื่อมเน็ต เน็ต AF นะ
ศูนย์จังฮะ
ก็จะว่าซื้อจัง
ดีป่ะ ศูนย์จังวะ
เป็นยังไง ยังไม่เห็น
ว่าแปลงหัวโลก
ส่วนของ KFC
อ๋อลงหลายเลย บอกเลยว่าหลาย
ไม่อย่างเนาะ ตอนนี้อยู่ที่สาขาแฟรี่พลาซ่า ตายเป็นเหลือตายไม่ได้ร่อย เจ้าของกดสวย เบื้องหนวด
เสีย
เบื้องหนวด หนวดในกล่อง สั่ง นามสกุลสระบุ ต้องมาลงทะเบียนสินะภาษีไม่ไป KFC
เราจะมาหัว มาหัวเข้าเลย สัญญาณ
มาบ่
เธอรู้ได้ไงที่เขาขาเกียร์ KFC อ่ะ
ไม่มีสิ่งไม่ใส่
มีวัน
ก็
เย็นใช่
เนาะ
แต่เข้าไปได้แค่ที่ได้ยังถึงนะ เย็นไทย
เดี๋ยว เย็นแค่เฉียว เราพวกเราก็เตรียมไม่ได้ถ่ายทอดสดไป
ว่าที่เกิดสีแดง
เนาะ
เสือมันจะบอกว่า
เป็นไง มาพี่นครยุทธเดี๋ยวนี้ยุทธแต่เรียนนี่
เฟซบุ๊กเหรอ
นะ เอามาเลี้ยงแนว กินแต่เป็นไฟสิพากันกินเขาแล้วจะไม่กินเป็นไฟแล้ว มามามาช่วยใกล้กันมันกลับแล้ว มาเด้อมาเด้อ กลับไปนะกลับไปอยู่วัดกลางบ่เนี่ย
ไป
แซ่บ แซ่บจนเลีย
เราภาษากิน
บุภาษาจีน มาเด้อมาเด้อ หนาวก่อน คนสองกัน กล่าว
เอาลองสัญญาไว้
มาเด้อมาเด้อมาสิมาหา
แต่การไม่ใช่22หนึ่ง เอามาหน่อยได้22อ่ะมือหนึ่งขายไปหรอ มือหนึ่งใส่ขายว่า สองหมื่นเบิร์ดเอาไปนะ น้ำมากินได้
เด้อ
เออแต่เพื่อ
หา
เราแพ้ถูกไหม อุ้ยกล้องสวยจังเลย
สวยแต่ว่า สีแห้งด้วย
เยี่ยมมาสินะ กล้องสวยจังเลยใครรู้
มาครับมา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 
เพื่อหาซื้อเนี่ยเนี่ยบอก
สวย โว้ยไปอยากรูปหนามาลูกว่ะ ไม่ลง มารีวิว KFC อ่ะ เดินมันขึ้นของขึ้นเดือนมันเป็นไหมว่าเขากำลังโพส
มันเขาเดือด
ก็เอง
เขาก็เลยเกิดในเพจ
เพจ ไม่เพจ
เอาในเพจอาร์ตของ
เพจยังก็ติดตามร้อยหลัก
นี่ขายคลิปแบบนี้
จะส่งดูไหมเขาไป
ร่างเป็นกาแฟ
KFC สาขาแฟรี่พลาซ่าขอนแก่น ถึงโฆษณาไม่เข้าก็จะโฆษณาให้ KFC Kentucky Fried Chicken เรียกยังไงเรียกครับ นั่นเลยส่งมา
อย่าง
ของเมื่อกี้
เดี๋ยวส่งให้ทางไลน์กลุ่มยังไม่แบบ ปัจจุบันว่าเคยเดียวหัน ไม่ใช่เลย
รอ
หนวดจูๆเลย
ใครไหมใคร
มันทายไม่อย่างนี้
ไม่ใช่ การเสียดี ส่งมาทางเฟซนะ ก่อนไล่มือในเครื่องไลฟ์สด
เคยอยู่ไม่ได้ที่ บอกว่า
อ๋อส่งมาเลย
ลงหัวทางไล่หัวท้ายหรือทางไล่ไว้ท้ายต้องเจ็บ
เช็คเนาะ ส่งให้
ในสุดแล้วเราจะกลับไปเบิ้ง เดี๋ยวเอาที่ทางเห็นสำคัญบางเนี่ยเห็นเป็นประตูนี่แหละประตูเรื่องนั้นเป็นผู้สี
ไปบ่ ไปได้บ่ ไปต่อที่ซูชิ เดี๋ยวพาไป
หมุนอุปกรณ์ของคุณ หมุนยังไงวะ หาโทรศัพท์ฉันนี่
เจ็ดไล่นอน ไล่นอน
โอ้ไปไปบ่ไหวนะผมจะอะไรได้ เอาน้ำเนี่ย
ไปเดี๋ยวใส่แมสก่อน อ่า บรรยากาศแฟรี่ครับ คนเงียบมาก
ห้องน้ำ
<laughs>
โอ้โหกล้องสดมาก
เออเดี๋ยวดูไฟดูไฟ
โอ้โห
แต่ว่ามุมนี้ก็สวย
เกี้ยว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 
ไปกินชูชีครับกินชูชี
วันนี้
วัน oil day ครับ
แข่งดาหน้าที่7แล้วนะ
วัน oil day ครับ ไปดูชูชิ อาหารชูชิ อันนี้ครับ ป้ายรีวิว ป้าย กินอะไร กินอะไร ไปดูกัน
ตรงไหน
ของเล็ก กินมามากแล้ว มีแต่อะไรอร่อยกันเลย โอ้ เอาอันใดอ่ะ ข้ออันเดียวแล้ว
สอง
เอาสองอันเลยเอาหน้า5 บาท ไว้กินน้ำเรา
มันไม่มีทูน่านะ
ทูน่า
ไม่มี ไม่มีจริงด้วย
เดี๋ยวแต่
อันนี้ก็ยัง
ปวด บ่มีอันกินนะวะ บ่มี
มีบอก
บอกอะไร ทูน่าหมดแล้วไปเบิ่ง ของหมดครับของหมด ของหมดครับของหมดเสียดาย
ซูชิได้สมชาย
ไปเล่นเรื่องไป เล่นข้างบนกันบ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นโลตัสครับ โลตัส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 
คือเสือแค่เนี้ย
เลย <laughs> มันได้เสียไฟแล้วคน เสียนี่ เผาคนไหนครับอยู่ห้องนี่เพิ่งหน้าตาบ่เสียก็เกือบ
ที่ว่าไทยนานฉันโถฉันตาสุด
เสื้อถูกมาก
แย่เลย
ไง เหมือนตัวที่ใส่เลย คล้ายๆกันไหม
บอกคือเธอให้ไหม เอามาส่ง
ห้างเก่งใช่ป่าวะ
เออ เดี๋ยวเสียงใครดู
ต้องตัดอันนี้ทิ้ง
มันไม่ใช่หูใส่ขังเดียวกัน
เออตัวนี้สวยป่ะ
ไม่ช้าง
สวยสวย ไม่เรียกใส่ ช้าง สวยเลยว่ะแต่ว่าเป็นคนที่รักษาเสื้อขาวไม่ได้
ก็คือนี่เคยบอก
เออสีทองสีโอเค อันนี้ของอะไรอันนี้ของโค้ก โครก ไปตัวบอกไง เดี๋ยว
มึงว่าเนี่ย
ไม่อยากได้ตัวนี้วะ ผู้ได้เบิ่งวะ เสือยักษ์ตัวอยู่หรอกเป็นเลยสงกรานต์เสือเปล่า
เอาหัวร่ม
นี่อยากได้ตัวนี้มากเลยเนี่ยแต่มันเป็นตัวใหญ่อะ หาเสื้อขาวไปใส่
เนี่ยคือ ฝั่งนี้ออน
อ๋อมันจะอีกเหี่ยวไหมตัวใหญ่ไหม ตัวเหี่ยวมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก เออซึ่งคือมักใส่เหลี่ยมๆสิ
กูเองเลยนะ
เอาเลยเขาก็จะเอาตัวหนึ่ง หาเสื้อใส่สงกรานต์นี่ไง นี่ไงตัวหนึ่ง เอ็ม เสียคู่ เสียไหมครับเสียไหมเสียไหม เสียละเอียดนี่ว่าวะ งานปากหรืองานสกรีน
บางตัวยังไฟหอยอยู่เนี่ย
เห็นไหม สวยอยู่นะ
นี่ไม่สวยแฮะ
เดี๋ยวใจได้ไว
ตัวข้าง
เขาจะเสียตุกตุกอยู่ เมื่อกี้เอาไว้ไหนวะนี่ไง ของได้ดีกว่า
มีเงินมาจอย
เบอร์ไหนอ่ะ
สวย
3ตัว M ป่ะ
เออ
เขาเขียนใส่กันหรือว่ามีเดียวกันที่เดียว
เขียนใส่ได้นี่
เขาเขียนไม่ยัง บาง
คุณนาย คุณนายไม่หายจอย
ไว้ว่าจะใส่ได้ป่ะ
โอ้มันตัวใหญ่โพด
นะใส่ไง
มันตัวใหญ่โพด
ใส่ไงสิละ
บอลเธอเป็นคนตัวหน่อยมันใหญ่โพดว่ะนะของเธอ
มันสวยไหม
นี่ถ้าลองใส่แบบใส่ประมาณนี้นี่
เบอร์ M
เออ
เสียใจจังเลย นี่มันสวยจริงๆอ่ะ วัดป่าจินดาวาราม เสียวัดเลย เอาเถอะ
เออปะ
บอ
ไม่เอาหรอก
เอาแม่
นี่ ทำเหรอ ทางก็ไม่ได้หมายอยู่
กุญแจรถเธอ
นี่เหรอ
ไปแล้วบ๊ายบายปิดคลิปก่อน
บ้า